รายงานพิเศษช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามครับโครงการแนวทางประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งก็เป็นโครงการที่รัฐบาลนะครับขับเคลื่อน เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนพัฒนาอาชีพ และลดความเสี่ยงที่จะไปพึ่งพาการกู้เงินในการนอกระบบที่ผ่านมานะครับรวมถึงนะครับมีการรวมกลุ่มในการสร้างความเข้มแข็งจนสามารถต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ได้เป็นอย่างดีติดตามได้จากรายงานครับ
สินค้าเหล่านี้ถูกวางอยู่ที่บูธแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนของกองทุนหมู่บ้าน ได้ถูกนำมาจัดแสดงในงานส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน ที่จัดขึ้นโดยกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือกทบ.ซึ่งมีสินค้าหลากหลายชนิด ทั้งปลาเค็ม ปลาส้ม ลูกหยี เครื่องแกง น้ำพริก น้ำยาล้างจาน ข้าวสารพันธุ์พื้นเมือง จมูกข้าวสังหยด ขนมผูกรัก น้ำผึ้งชันโรงและสมุนไพร เป็นผลงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตัวอย่างจาก 4 จังหวัดภาคใต้ ได้แก่จังหวัด songkhla ตรัง พัทลุง และสตูล โดยกองทุนหมู่บ้านตัวอย่างเหล่านี้ นอกจากจะมีความโดดเด่นด้านการผลิตสินค้าประชารัฐแล้ว ยังมีความโดดเด่นด้านการเป็นร้านค้าประชารัฐ และการเป็นกองทุนกู้ยืมด้วย นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า จากการติดตามกองทุนหมู่บ้าน 4 จังหวัดภาคใต้ พบว่ามีความคืบหน้าไปมาก มีการประกอบธุรกิจที่หลากหลาย และปรับเปลี่ยนรูปแบบตามความต้องการของตลาด เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ เสริมสร้างรายได้เข้าสู่กองทุน สมาชิกมีรายได้เพิ่ม สามารถเป็นกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตัวอย่าง ที่ดำเนินตามโครงการประชารัฐแล้วประสบความสำเร็จ จึงเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง มีศักยภาพบริหารจัดการเงินทุนของกองทุนหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี
ครับในส่วนนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของการที่เราจำเป็นที่จะต้องรวมพลังกันในการที่จะสร้างนะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิตก็ดี ในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ก็ดี ในสร้าง คุณภาพของการรับรู้ร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างนะครับชีวิตของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านเนี่ยให้เข้มแข็งขึ้นในเรื่องของการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับร่วมกับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านที่เขาจำเป็นที่จะต้องคิด นะครับในส่วนของวิถีชุมชนที่เขาจะต้องสร้างขึ้นมาแล้วเรากองทุนหมู่บ้านก็จะพยายามที่จะสนับสนุนตรงนั้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าของกองทุนหมู่บ้านหรือของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านเองครับ
กองทุนเลี้ยงโคขุนและผลิตปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดของกองทุนหมู่บ้านบ้านท่าโพตก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัด songkhla เป็นโครงการนำทุนมาหมุนเวียน ดำเนินการภายใต้โครงการสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก นับว่าเป็นตัวอย่างโครงการตามแนวประชารัฐที่ประสบความสำเร็จ โดยได้รับงบประมาณจากรัฐบาลตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 จำนวน 1,200,000 บาท ดำเนินการก่อตั้งฟาร์มเกษตรประชารัฐกองทุนหมู่บ้าน และแบ่งงบประมาณออกเป็น2ส่วน คือใช้สำหรับการเลี้ยงโคขุน และการผลิตปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดส่งขาย ทำให้สมาชิกกองทุนและหมู่บ้านใกล้เคียง มีแหล่งซื้อขายโคขุน และซื้อปุ๋ยจากกองทุนหมู่บ้านท่าโพตกในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนในกองทุน ซึ่งสมาชิกกองทุนก็มีรายได้เพิ่ม
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเห็นได้จากตัวอย่างของที่นี่นะครับที่ ฟาร์มโคขุนบ้านท่าโพตกนะครับหมู่3นะครับที่ทำโครงการโคขุนนี้นับว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าได้มีผลพลอยได้ก็คือนำมูลวัวมาเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะครับขายได้อีกโครงการนั้นเนี้ยนะครับเริ่มมาจากสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากในตามโครงการประชารัฐนะครับซึ่งได้เงินมาแล้วก็นำมา ซื้อพันธุ์วัวมาขุนเลี้ยงนะครับเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวภาคใต้นะครับซึ่งมีพี่น้องชาวมุสลิมอยู่มากๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านได้มีรายได้
ที่ผ่านมากองทุนหมู่บ้านเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ รัฐบาลได้ขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความยากจน รวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งรัฐบาลมีความเชื่อมั่นและวางใจว่ากองทุนหมู่บ้านจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ การลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพ และรายได้ได้เป็นอย่างดี บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัด songkhla